ที่อยู่อาศัยของไอทศ โอ้แม่งเกินไปจริงๆไว้อะ เฮ้ย เอาไม่มีไม้สวยจัด ปั่นไปแล้วป่ะน่ะ เหมือนจะปั่นไปแล้วด้วยสวยเลย ไม่มีที่ให้ไปแล้วจ้า แรก โอ้ยเฮียผมนึกมันกดไปแล้ว เห็นมันไม่กดสักที สองแขวนสองเครื่องอืมทำยังไงดีนะเนี่ย ทำยังไงกันดีทำยังไงกันดี โทเทมไฟโชว์หลังหนึ่งนาทีน่าจะดีกว่าเออเป็นไปได้เป็นไปได้เหมือนกัน ต้องเอาตายแล้วล่ะคนเนี้ย โอ้โหมึงขาดจังหวะเป๊ะชิบหายเลยว่ะ กล้าเป๊ะมากเลยครับเป๊ะแบบเป๊ะจริงๆอ่ะ โอเค โอ้โหแม่โคตรเด็กหน้าเหี้ยสัตว์ อืม จากใจเลย ข้อเด็ดอยู่ไหนอะปั่นเครื่องนู้นเหรอ ไม่ได้ปั่นครับ มาแล้ว ไม่ถึง ดาไว้น่าจะอยู่ขวาล่างครับอันนั้นน่าจะปั่นซ้ายบน เข้าตู้ อยู่นี่สองคน เขาวิ่งย้อนกลับมาทางนี้แน่ครับเขาไม่ขึ้นไปข้างบนหรอก ไอ้แค่วิ่งขึ้นไปข้างบนว่ะ ไอ้นั่นเพิ่งบูน ทำเป็นเล่นนะเนี่ยตายหมดนะเนี่ย สี่ ห้า หก ปล่อยมันนอนไปก่อน น่าจะหมดแล้วครับแทงหลัง อ่าเผ็ดดิมึงจังหวะนี้ เผ็ดเลยมึง อ่าเผ็ดเผ็ดเลยดินะ เผ็ดเลยจังหวะนี้เผ็ดเลย ลูเซอร์ดีเหมือนกันนะ ยังไม่ได้วิ่งมาครับมันอยู่บ้านฟ้าเลยกัน กูโดนพวกมึงปั่นไวกูยังไม่กดออกเลย อะไรวะ loser เกิน ไปอีกคนปะ ไปอีกคนนะ อะไร กูโดนมึงปั่นแบบหนึ่งแขวนโดนมาสี่เครื่องกูยังไม่กดออกเลย พอมึงจะตายพวกมึงกดออก ก็ติ๋มดิ ก็ติ๋มดีก็ติ๋มดี หิวแล้วอะสั่งอะไรมากินอะดิเธอหิวแบบไม่ไหวแล้วตอนนี้ ใช่ใช่เขาออกไม่ให้ถีบเครื่องครับเขาออกไม่ให้ผมถีบเครื่องแรงอ่ะเออ ปั่นไม่บรรยะบรรยัง จุ่มอย่างเดียวไม่ได้ดูว่าเครื่องติดกันเรียบร้อยครับแล้วเป็นด็อกเตอร์ด้วย อืม คือสุดท้ายแล้วก็ต้องฝืนมาปั่นเว้ย ฟักยูดิดเลย <laughs> นี่เจอกูคริคริ คริคริ คริคริ คริคริ